เขินที่จะบอกทุกคนมากว่าฉันเคยติดเชื้อ HPV ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูก ตอนแรกอะฉันก็ปวดท้องแล้วหมอก็บอกว่าเอ้ยตรวจภายในล่าสุดเมื่อไหร่เราก็แบบเอองั้นตรวจเลยก็ได้สรุปก็รอผลเจอ HPV สายพันธุ์ 16 และ 18 ตามนี้เลย อันนี้ข้อมูลของฉันเลยนะ ซึ่งมันเป็นสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูง ที่จะเป็น เสร็จปุ๊บปั๊บหมอบอกแต่ตอนเนี้ยเธอจะต้องไปส่องกล้องนะ ว่าเธอเป็นหรือยังหรือเป็นไปถึงขั้นไหน โอ้ my god ช่วงระหว่างที่รอที่จะไปส่องกล้องเนี่ยแหละสุขภาพกายวิบัติสุขภาพจิตไม่เหลือเลย โอเค เป็นรอยโรคคุณหมอบอกว่าคุณต้องคว้านออกนะ แล้วเธอรู้ไหมกว่า 80% ของคนบนโลกเนี่ยเคยติด HPV นะ ทีเนี้ยมันไม่มีอาการก็เลยไม่รู้ตัวไม่ตรวจก็เลยไม่รู้
กระปุกนี้ชื่อว่าเซิร์ฟจากแบรนด์ Lady So ค่ะ ใครที่เคยเป็นแล้วไม่อยากเป็นซ้ำก็วันละ1เม็ดได้เลย หรือใครที่อยากป้องกันก็สามารถทานได้
1แบงค์เทาเนี่ยซื้อความสบายใจกิ้งได้แบบเยอะเลยเซิร์ฟเขาเป็นอาหารเสริมช่วยเร่งกำจัด HPV ออกจากร่างกายภายใน 6 เดือนตามงานวิจัยค่ะ
อย่าลืมตรวจคัดกรองเป็นประจำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ส่วนพิกัดของเซิร์ฟเดี๋ยวกิ้งทิ้งไว้ให้ข้างล่างค่ะ